คือแบบไม่ถ้าไม่จำเป็นไม่คือถ้าไม่ทำงานก็คือพี่หนุ่มจะไม่ออกจากบ้านเลย
คือไม่ออกเลยคือจะไม่ไปไหนเลยเพราะว่าคือพอเรามาทำข่าวทำรายการอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบมันก็ต้องรับผิดชอบกับการทำงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วก็เข้าใจแหละว่าปัจจุบันเนี้ยคือคนก็เป็นกันเยอะแล้วก็ต่อไปมันก็ถูกปรับให้เป็นโรคท้องถิ่นถูกไหมครับแต่ว่าด้วยตัวของพี่เองอ่ะพี่ต้องทำงานแล้วถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันต้องหยุดยาวไงคือหยุดยาวปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นห่วงงานเป็นห่วงรายการเป็นห่วงการอ่านข่าวคือมันจะมีผลกระทบอีกหลายอย่างเลยอะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดสุดท้ายมันจำเป็นต้องเป็นมันก็ต้องเป็นอ่ะ
แต่ว่าพี่หนุ่มก็เจอคนเยอะแต่ว่าก็รอดมาทุกซีซั่น
รอดมาทุกซีซั่น
ทุกซีซั่นก็แต่ไอ้ที่บอกว่าตกใจที่สุดคือแบบนั่งอ่านข่าวอย่างเงี้ยแล้วก็ดร.
พี่หมวยใช่ไหมครับ
หมวยนั่งอ่านอย่างเงี้ย
พี่หมวยเป็น
แล้วก็ถอดหน้ากากอ่านนะคือก็บอกไอ้ถอดได้แล้วก็ถอดก็อ่าน
ค่ะ
เพราะพี่หมวยบอกพี่หนุ่มเนี่ยหมวยเจ็บคอจังเลยแบบสมมติมันคันหมวยในตอนพักเนี่ยหมวยก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วไปกว้านคอตัวไหนจากจมูกอาจจะไม่เจอก็ได้
ไปตรวจแล้ว เออ
ได้ปุ๊บเข้าห้องน้ำก็กว้านออกมา ก็
เจอ
ทีมงานก็เดินออกมาแล้วทำอย่างเงี้ย
เปิด
ทำอย่างเงี้ย
อืม
พี่อ๋อโอเคไม่เป็นไม่ใช่อ๋อไม่รอดค่ะพี่
เป็น
เราก็อ้าวตายแล้วทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบเพิ่งนั่งอ่านข่าวกันไปอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็รอด
<laughs> ค่ะ
คือพี่ก็รอดอะไรเงี้ยก็คือช่างทำผมช่างแต่งหน้าคนทำเสื้อผ้าก็อยู่ใกล้ชิดกันก็เป็นหมดระหว่างที่เป็นก็แต่งหน้าเราแต่เราก็ไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายาม save ตัวเองมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มดูแลตัวเองไงเพราะพี่หนุ่มก็ทำงานหนัก แบ่งเวลาพักผ่อนอะไร
ดูแลตัวเองเหรอก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่ก็แบบเอาทางมุมไหนมุมของสุขภาพใช่ไหมครับสุขภาพก็ ทานอาหารแล้วก็วิตามินนะครับแต่วิตามินน้อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่พี่ตอนนี้พี่จะมีปัญหาเรื่องของการนอนเพราะว่าพี่อ่ะเหมือนแบบ
ค่ะ
มันมีภาวะเหมือนแบบ เวลาทำรายการเยอะๆอ่ะแล้วมันเหมือนเรารับเรื่องคนอื่นมาเยอะๆอ่ะแล้วมันก็จะแบบมันเหมือนมีคนคุยกันในหูอ่ะ
อยู่ตลอดเวลา
แบบพอเราหลับไปปุ๊บตีสามตีสี่ตื่นมาปุ๊บตอนแรกไม่เป็นนะพอตีสามตีสี่ตื่นมาปุ๊บเอาละ เหมือนกับเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้แบบมันก็จะแบบวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ในหูอะไรเงี้ย
มันเป็นเสียงหลอนในหู
มันเหมือนกับ เราอ่านหนังสือเยอะๆแล้วเราก็แบบเหมือนแบบมันก็จะเห็นตาลายตาอย่างนี้แต่ของพี่มันไม่ใช่ของพี่แบบสัมภาษณ์คนเยอะมากอะไรเงี้ยในแต่ละวันแล้วปัญหาเขาก็หนักๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยพอเราตื่นขึ้นมาตอนแบบตีสามตีสี่เราก็จะแบบเหมือนคิดถึงไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะมันก็จะแบบวิ่งวิ่งวิ่งแบบวนเวียนอยู่ในหัว
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเจอในช่วงเร็วๆนี้
เป็นมาสักพักหนึ่งแล้วฮะสุดท้ายก็ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์
อืม
บอกคุณหมอ
คุณหมอแนะนำว่าไงบ้าง
บอกไหมว่าเหตุผลมันจากอะไรหรือว่าต้องรักษายังไง
คุณหมอก็บอกว่ามันเกิดจาก ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับอยู่ในภาวะที่เราเครียดมาก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเราไปรับฟังปัญหาของคนอื่นเหมือน จิตแพทย์เขาจะรับฟังปัญหาของคนนู้นคนนี้คนนั้นใช่ไหมแต่ตัวพี่เองอ่ะสัมภาษณ์คนทุกวัน คนนี้ก็ถูกฆ่าคนนี้ก็โดนเผาคนนี้ก็แบบผูกคอตายคนนี้โดนข่มขืนเด็กคนนี้ถูกพ่อแม่ตีคือพี่รับปัญหาเขาหมดหมอก็เลยบอกว่าคือเราคิดว่าเราแกะได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาพวกนี้เวลาสัมภาษณ์เนี่ยมันจะไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา
อ๋อ
แล้ววันหนึ่งสมมติถ้าเกิดว่าเราเครียดเราหลุดเราแบบจิตตกเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบไปหยิบไอ้เรื่องพวกนี้ออกมาก็ได้ออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีกรณีแบบนอนไม่หลับเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
เหมือนพี่หนุ่มเคยบอกว่าตัวเองก็คือพยายามนอนหลับเป็นปกติแต่ว่าเหมือนสมองก็ยังคิดอยู่
มันไม่หยุด
ใช่คือมันหลับแหละคือสมมติพี่กินเมลาโทนินเข้าไปแล้วพี่ก็หลับธรรมดามันควรจะหลับไปถึงเช้าถูกไหมฮะแต่ของพี่ไม่พี่กินสมมติว่าพี่กิน5 ทุ่มเที่ยงคืน5 ทุ่มอย่างเงี้ย5 เที่ยงคืนพี่หลับตี 3พี่ตื่นละตื่นมาเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เงี้ย นอนอีกทีคือแบบตี 4:30อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็6 โมงก็ตื่นแล้ว
6 โมง 6:30ก็ต้องตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอบอกได้ไหมครับว่าโรคเนี้ยมันเกิดแบบเป็นโรคอะไรมีชื่อหรือว่ามันเป็นแบบ
ก็ คงเป็นโรคเครียดเป็นโรคเครียดแล้วก็
อ๋อปัจจุบันโรคเครียด
คือถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเข้าสู่ภาวะของคนเป็นวิตกจริต อะไรอย่างเงี้ย
ครับที่พี่หนุ่มเบรกจากงานไปเหมือนไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งก็เกี่ยวกับว่าต้องไปพักร่างกายหรือเปล่าครับพี่หรือว่า
อืม ไม่ได้เบรกเลยอ่ะ
คือแบบเห็นแบบมีแบบไม่ได้อ่าน2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่ได้เคยเบรกเลยมีแค่วันเดียวที่หยุดไป
หยุด
ขึ้นศาล
อ๋อ
<laughs> คือส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยหยุดงานนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเลย
แล้วคุณหมอให้เราหยุดไหมครับแบบว่าอยากให้เราแบบพักผ่อนชาร์จพลัง
ไม่แต่ว่าคือหมอก็บอกว่ามีอะไรก็ให้โทรหาคุณหมอได้เลยแล้วก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบมี นักจิตบำบัด อีกส่วนหนึ่งซึ่งคุณอ้อมสุนิสาแกก็แนะนำให้นะฮะ ก็แกก็บอกว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ย ให้โทรหาเลยเพราะว่าภาวะอย่างพี่ในบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะจำเป็นที่จะต้องแบบมีคนมาชาร์จเลยแบบมาถึงตัวเราได้แล้วมาแบบช่วยแบบให้ไอ้สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่มันเบาลงเลย
อย่างที่หนุ่มไปทำรายการวาไรตี้อย่างอะไรสามแซ่บอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราคลายเครียดขึ้นไหมคะ
คลายเครียดลงไหม
โอ้ยมันยากอ่ะ
เจอคนบันเทิง
มันยากคิดดูสิว่าพี่สัมภาษณ์เดือนหนึ่ง22เคส นะเดือนนี้ต่อแล้วปีหนึ่งกี่เคสแล้วปัญหาแต่ละคนแบบคือไม่ได้มาแค่คนเดียวนะมันมาแบบโอ้โหคนนั้นคนนี้บางทีมาสองมุมอะไรอย่างเงี้ย คือวันหนึ่งเนี่ยบางทีเราฟังเรื่องของเขาแบบในหลายๆคนมันเยอะมากเลย
อย่างไปทำสามแซ่บมันช่วยไหมคะพอไปเจอคนบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยวาไรตี้
ช่วยเบาช่วยให้มันเบาขึ้นไหม
มันก็ถามว่า มันก็โอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นคนละส่วน อะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มกลัวไหมคะว่าในอนาคตถ้ามันสะสมมากๆมันจะไปนำไปสู่แบบซึมเศร้าอะไร
กลัวแต่ว่าพยายามจะไม่ไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
อืม
เพราะว่าก็คงจะต้องแบบค่อยๆบำบัดค่อยๆดูแลรักษาอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มายูช่วยดูแลคุณพ่อยังไงบ้างคะ
โอ้ไม่เลยฮะรายนั้นเขาก็จะแบบมีเขาเรียกกิจกรรมของเขาในการทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราต้องทำงานอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ไม่เลยค่ะ
อืมแล้วตัวพี่หนุ่มเองมีคิดไหมครับว่าอยากว่าจะแบบเบรกแบบไม่แบบว่ารับให้มันน้อยลงหรือแบบอ่านให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็ถามว่ามีคิดไหมมีแต่ด้วยความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไง เออถามว่าคิดไหมก็คิดอยู่แล้วแต่ว่าในความเป็นจริงเราก็จำเป็นต้องทำงานอ่ะเออแล้วแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เหมือนกับว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดำเนินมันกำลังเดินไปข้างหน้ามันก็
เบรกตอนนี้ไม่ได้
เออมันยังเบรกไม่ได้อะมันต้องอาจจะต้องแบบรออีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องบริหารจัดการด้วยวิธีอื่น
ใช่แต่ก็ทุกวันนี้ก็โอเคนะครับก็โอเคก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายจะมีปัญหาแค่เฉพาะตอนนอนส่วนใหญ่